ในประเทศอิสราเอลมีทะเลสาบทะเลสาบหนึ่งเรียกว่าทะเลตายทําไมมันตายทราบไหมครับเพราะมันมีแต่น้ำไหลเข้าไหลเข้าและทะเลนั้นไม่มีน้ำไหลออกทะเลนี้กลายเป็นสิ่งที่น้ำไหลเข้าแล้วบรรดากองปฏิกูลต่างๆมันมันเกิดอาการเค็มจนคนสามารถลอยตัวอยู่เหนือน้ําโดยไม่ต้องไห้ ความเข้มข้นของสารเคมีต่างๆนั้นมันมันเข้มมากจนคนไม่ต้องไหวลอยตัวอยู่ได้ทําไมเขาเรียกว่าทะเลตาย,ตายครับเพราะมันไม่มีทางออกมันไม่มีทางให้มันไม่มีทางไหลลงไม่มีทางระบายชันใดก็ชันนั้นในวาระแบบนี้ในเทศกาลของโควิด1 9ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหัวข้อของเราคือปันสุขในยามทุกยากปันแปลว่าอะไรครับปันแปลว่าให้ เมื่อไหร่ที่เราเก็บอย่างเดียวเก็บอย่างเดียวโดยไม่ให้โดยไม่แบ่งชีวิตของเราก็เหมือนกับทะเลตายชีวิตของเราจะเริ่มเค็มชีวิตของเราจะเริ่มข้นจะเริ่มไม่มีอะไรที่ถ่ายเทเมื่อไม่มีอะไรที่ถ่ายเทอะไรเกิดขึ้นครับชีวิตเราไม่มีความสุขสังเกตดูอะไรเกิดขึ้นในทั่วโลกมีตู้เล็กๆที่เริ่มตั้งแล้วก็เริ่มเอาของมาให้แน่นอนมีคนถือโอกาสแต่อย่างไรก็ตาม ยังมีความสุขให้ผมเล่าถึงประสบการณ์2อาทิตย์เต็มๆมที่คริสตจักรของเราได้เริ่มตั้งตู้ปันสุขได้เริ่มแบ่งปันได้เริ่มให้เห็น <He S 2> หลายหลายคนที่ไปยืนแล้วก็เมื่อมาหยิบของของเราน้ำตาไหลครับเริ่มร้องไห้บอกว่าวันนี้ลูกสาวมีไข่กินแล้วมีข้าวกินแล้วมีปาม่ากินแล้วมีเด็กเล็กๆ,ๆเดินมาบอกพ่จ๋า ah, วันนี้หนูพุ่งได้กินขนม มีคนต่างชาติที่บอกว่ากลับไปต่างไปบ้านเกิดเมืองนอนก็ไม่ได้ตอนนี้ไม่มีงานทำสองเดือนแล้วสามเดือนแล้วการที่เขาได้รับข้าวได้รับน้ำมันได้รับไข่ได้รับของจากตู้ปันสุกข,ของคุชจากนั้นผมไม่ไม่รู้จะอธิบายให้ท่านฟังอย่างไรแต่ผมเห็นสายตาราริกราริสของความของความมีชีวิตเราได้สร้างกำลังใจเราได้สร้างชีวิต อย่าให้เราเป็นทะเลตายครับองค์พระเยซูเจ้าพูดในหนังสือกิจการบทที่2 0บข้อ35บอกว่าเหตุฉนั้นการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับพระเยซูเจ้าได้ให้ชีวิตพระเยซูเจ้าได้ให้ความรอดพระเยซูเจ้าบอกทุกทุกคนว่าในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนในฐานะที่เราเป็นคนเชื่อพระเจ้าเราจําเป็นต้องเป็นคนนั้นที่ให้ความรักให้ความหวังให้ความรอด เราอยากจะขอบคุณสำหรับทุกคนที่ได้ร่วมมือลงแรงกับเราในตู้ปันสุข ให้คุณไปดูในเพจของผมนะครับกรมวิริกิจโชคนกูลคุณจะเห็นภาพหลายๆภาพอันเลอค่าของคนที่ได้รับบางสิ่งบางอย่างซึ่งมันมีค่าถ้าเราให้เพชรเขาวันนี้คงไม่มีโอกาสขายแต่เราให้ให้หลายสิ่งหลายอย่างแต่เราให้เป็นของกินให้เป็นของใช้ชที่เขาสามารถนําไปกินโดยความอร่อยมีซอสมีผล,ลไม้มีหน้ากากมีเจลมีขนมทุกเที่ยง คนได้ต่อแถวยาวเหยียดเพื่อจะรออาหารที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดผมอยากจะขอบคุณผมอยากจะหนุน้ำใจท่านในช่วงโอกาสแบบนี้ถ้าเราเลิกที่จะมองตัวเอง ออกไปปันคนอื่นออกไปให้คนอื่นออกไปมอบความสุขให้กับคนอื่นชีวิตของคุณจะมีความหมายมากชีวิตของคุณจะมีความสุขมากชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มชีวิตของคุณจะมีพลังมีอนุภาพมากและผมขอท้าทายคุณผมขอเชื่อเชิญคุณผมขอให้คุณสามารถที่จะทําสิ่งน,นี้ได้ขอให้สังคมของเราเป็นสังคมแห่งการปันสังคมแห่งการแบ่งสังคมแห่งการที่จะส่งความสุขให้ถึงกับคนอื่นขอบคุณสําหรับทุกๆ คำหนุนใจขอบคุณสําหรับกําลังใจทุกอย่างขอบคุณที่ท่านเข้ามาดูเพจจุดประสงค์แห่งชีวิตมาดู YouTube ของเรา l กลเม r c h ช n n e l หรือเข้ามาในเพจของเราคริสจักรของพระครุณสงศ์สีง์วันใดที่โบสถ์เปิดเต็มที่วันใดที่คริสจักรของเรารับเต็มที่สามารถเปิดได้เรียนเชิญท่านคริสจักรของพระครทั่วประเทศวิงวอนท่านขอร้องท่านลองเข้ามาดูความสุข แท้ที่โลกให้ไม่ได้ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองแต่เป็นความสุขแท้ที่รู้ว่าเรามีชีวิตนิรันด์อย่าให้เราเป็นทะเลตายอย่าลืมคําสอนขององค์พระสุริเจ้าที่บอกว่าเป็นการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่ากันครับมาเป็นผู้ให้กันนะครับมาเป็นคนรักกันนะครับให้ความรักนั้นเปล่งประกรายให้เพชรนชึงท่านนั้นเจดจะรัดส่องแสงออกไป อยากจะเรียนเชิญขอขอบคุณสํัหรทุกท่านครับจากผมวิรกิโชลนกูลเพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดี